แล้วครับวันนี้ชุดจมสครับลงมามอบน้ำ
เรือเลยเนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
ใส่เรือเลยจ้า
ได
ค่ะเลยค่ะ
โอเค
้โชคดีโชคดีครับ สวัสดีครับ
เอา ขอบคุณนะครับ
รับลูกน้องไปด้วย
เจ้าของเขาอยู่
เป็นกำลังใจให้นะครับไป
บ้าน
ยังมีข้างในอยู่นะครับไป
นี่บ้านฉันอยู่หลังนี้
แต่ผมถ่ายนะ ไอ้ไม้อยู่ไหนเมื่อกี้มั้ง
นั่นน่ะไปเถอะไหนก็เนี่ยมันต้องไปตาม
เหรอ
ปกติเป็นทุกปีไหมครับป้าน้ำขนาดนี้
มันไม่ทุกปีอะค่ะมาปีนี้เขาบอกน้ำไม่มีไม่มีที่ไหนได้หรอกห้ารอดสะพานเลย
น้ำไม่มีมาเต็มเลยรอบนี้ นี่ครับสภาพพื้นที่ตอนนี้ก็ เข้ามาอยู่นะครับพื้นที่บ้านผู้ประสบภัยนะครับ
ป้องกัน
ระดับน้ำจากพื้นดินก็อยู่ประมาณ1.80 เมตรประมาณนั้นนะครับ
เนี่ยแค่มันต่อตรงนี้ไว้แล้วก็หนี
ก็ยังมีชาวบ้านนะครับอาศัยอยู่ข้างใน บริเวณ ด้านล่างเนี่ยจะท่วมหมดแล้วเหลือจะใส่อยู่บนชั้น2นะฮะ สวัสดีจ้า น้ำมาแจกนะจ้าครับคุณป้าผมวางไว้ให้ตรงนี้นะครับ วางน้ำให้ป้าวันนี้ป้า
ไปบ้านนู้นครับไปบ้านนู้น
เขาพายเรือมาครับมา แจกไว้ให้ที่บ้านป้าเขา
ไปบ้านหลังต่อไป
ไป หลังต่อไปครับไปโอ้
ไปโรงเรียนยัง
ไป
อ๋อเรียนที่ไหนเนี่ยเฮ้ย
ครับ ครับ
วางด้วย
เป็นกำลังใจให้นะครับคุณป้า
ไปให้
สู้ๆนะครับสู้
หลงมั่งแล้ว
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ๆครับ
จ้าจ้า
ครับสวัสดีครับ
คุณป้าช่วยพายนะผมช่วยพายสลับซ้ายสลับขวานะครับ สลับขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ เดี๋ยวพวกผมก็จะวนมาดูแลให้ตลอดนะครับ
ขอบคุณมาก
จาก
ครับ
เลยค่ะที่ช่วย
สถานีตำรวจภูธรมโนรมนะครับ ก็
ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นมาเลย โอเค ขอบคุณนะครับป้าสวัสดีครับ
ครับผมป้าขอบคุณมากครับ
ค่ะ